สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีมาง่ายสะดวกติดถนนใหญ่แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกมานะครับทางร้านเรา จัดจำหน่ายจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้เรามีอะไรมานำเสนออีกแล้วนั้นนะครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คือวันนี้เข้าเรื่องเลยนะ ตัวตัดข้าวดีด MISUKO แบบครบชุดนั่นแบบครบชุดเลยนะครับทำไมถึงเป็นครบชุดก็เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ให้ทั้งหมดนี่อย่างเท่าที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับ มีคนเรียกร้องกันมามากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มีอุปกรณ์เลยไม่เคยใช้เลยนะครับบางทีเขาอาจจะต้องการเครื่องชาร์จต้องการแท่นชาร์จต้องการถุงต้องการกระเป๋าใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตัว MISUKO เนี่ยมันยืดได้หดได้นะครับเขาต้องการภาพรวมแบบนี้ทั้งหมดนะก็ต้องการซื้อทีเดียวเพราะฉะนั้นทางร้านเราจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ในชุดของมันมีอะไรกันบ้างนั้นมาเดี๋ยวตามเข้ามาดูนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนั่นก็คือพระเอกของชุดนะครับนั่นก็คือตัวตัดข้าวดีด MISUKO นั่นเองนะครับตัวตัดข้าวดีดของเขาตัวนี้นะมันสามารถยืดได้หดได้นะครับนี่ ยืดได้หดได้นะเห็นไหม ยืดได้เนี่ยยาวประมาณ2.50 เมตรด้วยกันนะครับสามารถยืดได้แบบนี้นะครับตัวหัวมอเตอร์เนี่ยสามารถปรับองศาได้นะครับแล้วก็ ถ้าเก็บนะครับเวลาเก็บอาจจะต้องดึงสายตรงนี้หน่อยนะนี่ปุ๊บบิดมาแล้วก็ดึงสายเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่อย่างนี้ถ้าเก็บเนี่ยถ้าสั้นเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1.40 เมตรด้วยกันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ1.40 เมตรด้วยกันนี่ สั้นแบบนี้ก็สามารถทำงานได้เช่นกันนี่เห็นไหมฮะ วัสดุที่เขาทำจากอลูมิเนียมนะครับเกรดงานหนาดีเลยนะใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่มอเตอร์กันนะครับตัวมอเตอร์ของเขาให้ spec sheet มาว่าเป็นมอเตอร์ใหญ่นะครับมอเตอร์ใหญ่ของเขาตัวนี้เห็นไหม นี่เลยนะครับสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำให้หยุดทุกๆ1ชั่วโมงนะทุกๆ1ชั่วโมง สามารถใช้งานได้สบายๆนะครับตัดข้าวดีข้าวเด้งข้าวงอกอะไรพวกนี้คือทำได้หมดนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่อง ของมันในตัวของชุดมันนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับมีง่ายๆแค่นี้ตามระบบตามรูปแบบของตัวตัดไฟฟ้านะครับส่วนของสายไฟนะครับก็ให้มายาว ยาวดีเลยนะ นี่ประมาณนี้ประมาณเมตรประมาณเกือบ2เมตรนะครับนี่นะครับสายไฟแล้วก็สวิตช์ของเขาให้มาเป็นสวิตช์ทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการสวิตช์ที่เปิดปิดเลยไม่มี volume ปรับเร่งปรับความแรงได้นะครับไม่สามารถทำได้นะเปิดปิดอย่างเดียวนะครับส่วนพิเศษของเขาจุดหนึ่งเลยคือตัวขั้ว ของที่ชาร์จแบตเตอรี่หรือตัวส่งกำลังไฟฟ้าของเขาเขาแปลงสายปกติมันจะเป็น2สายใช่ไหมเสียบเข้าบวกลบนะครับแต่ตัวนี้มันจะให้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเฉพาะของชุดเขานะครับใช้งานกับตัวไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับอ่ะมีอะไรให้อีกจานบังหญ้านะครับให้มาอย่างหนาอย่างดีนะครับใบมีดคัตเตอร์1คู่ใบมีดคัตเตอร์แบบตัดข้าวดีดนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องไม่มีบั้งนะครับตัวที่มีบั้งอันตรายนะที่ใช้งานไม่สามารถใช้ตัวที่มีบั้งของเครื่องเขียนได้นะครับอันตรายผมย้ำแล้วว่าอันตรายนะครับอ่ะอะแดปเตอร์นะครับชาร์จไฟนะครับตัวแบตเตอรี่มีให้ด้วยนะมันคือชุดนะครับแบตเตอรี่ที่แถมให้เป็น12 โวลต์ 8 แอมป์นะครับใช้งานได้ 4-5 ชั่วโมงติดต่อนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งาน 1 วันเต็มๆพอดีนะครับใช้งานได้นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ในตัวรวมไปถึงที่ส่งกำลังไฟให้มอเตอร์ในตัวนะ นี่เขาให้มาเฉพาะเลยนะให้มาเฉพาะแบบนี้เลยเวลาใช้ก็ง่ายๆเสียบเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ เอาตัวขั้วตัวนี้ เสียบเข้าไปปั๊บตรงนี้จบเลยนะครับในการใช้งานเดี๋ยวทำให้ดูแยกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ สุดท้ายกระเป๋านะครับมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะไม่ต้องไปหาซื้อให้วุ่นวายให้ยุ่งยากแล้วนะครับสามารถมีให้ได้เลยนะเอาไปถึงก็สามารถใช้ใส่เอาแบตเตอรี่ตัวเนี้ยใส่ไปในนี้แล้วใช้งานได้เลยเห็นไหมนี่เลยนี่คืองานครบชุดของเขานะครับตัว MISUKO ที่ให้มาครบชุดทั้งหมดแบบนี้เลยเป็นชุดจริงๆนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลองทำการ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่ให้ดูกันนะครับชาร์จแบตเตอรี่แบบไหนนะครับรวมไปถึง ใส่ใบมีดนะครับแล้วก็ใช้งานเสียบปลั๊กใช้งานยังไงเอาแบตเตอรี่ใส่นี่ยังไงนะครับเดี๋ยวทำให้ดูกันรวมเป็นสุดท้ายเลยก็คือ จะสอนวิธีการใส่ใบมีดด้วยนะครับมีวิธีการง่ายๆนะครับในการใส่ใบมีดถ้าเข้าใจมันก็จะง่ายมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวตามไปดูไปขั้นตอนเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะสอนวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัวนี้นะ วิธีการของเขาง่ายๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเรามีแบตเตอรี่ไปให้ถูกไหมมันจะมีขั้วบวกขั้วลบแบบนี้ให้นะครับแล้วก็ตัวชาร์จของเขานี่ตัวแท่นชาร์จของเขามีให้มีขั้วแบบนี้ให้เรียบร้อยนะเห็นไหมเราก็แค่เอาเจ้าตัวขั้วตัวเนี้ย เสียบเข้าไปอย่างนี้ปั๊บนี่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาแท่นตัวนี้นะครับกับอะแดปเตอร์ไปเสียบปลั๊กไฟ มาดูกันนะครับผมแนะนำให้เสียบอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเปิดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ เสียบอะแดปเตอร์ เสียบไฟแบบนี้ให้ดีก่อนนะครับนี่อะแดปเตอร์พอไฟวิ่งกลับมามันจะเป็นแบบนี้นะถ้าเต็มมันจะเป็นสีเขียวนะครับถ้าชาร์จแบบมันจะเป็นสีแดงนะครับ เสียบแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วค่อยใส่ขั้วตัวนี้นะครับค่อยเสียบขั้วตัวนี้วิธีการเสียบก็ง่ายๆเสียบเข้าไปเลยปุ๊บ ให้แน่นนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วนะครับดูเลย ถ้าชาร์จแบตมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเรารอจนกว่าแบตจะสีเขียวก็คือเต็มนะครับครั้งแรกถ้าเต็มเนี่ยทิ้งไว้เลยนะครับเป็นการกระตุ้นแบตครั้งแรก 6-8 ชั่วโมงได้ยิ่งดีนะครับครั้งต่อๆไปเอาแค่แบตเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวแล้วพยายามเอาออกไม่ควรชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับมันจะทำให้แบตเสื่อมได้แบตบวมได้นะครับเพราะไฟมันวิ่งเข้าเกินนะครับ นี่เลยขั้นตอนการชาร์จแบตมีเพียงเท่านี้ครับง่ายไหม ง่ายมากเลยนะง่ายมากเลยนะครับแนะนำย้ำนะครับให้เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเสียบขั้วนะครับไม่งั้นไฟมันจะกระชากนะครับไม่ควรเดี๋ยวต่อไปผมจะแนะนำวิธีการใส่ใบมีดนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆหลักการง่ายๆผมแนะนำเลยนะ ลูกค้าเห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้อยู่นะครับให้ใช้ ประแจปากแบนแบบนี้นะครับ ขันเข้าไปที่น็อตตัวในตัวนี้เห็นไหมครับมันจะมีน็อตเกลียวอยู่ตัวนี้ นี่เป็นน็อตเกลียวตัวนี้นะครับเห็นไหมง่ายๆเลยคือหมุนออกมาเลยนะคลายน็อตออกมานะครับหมุนมา ปึ๊บหมุนมาทางซ้ายนะครับเป็นการคลายน็อตคลายออกมาให้เราสามารถดึงหัวนี้ออกมาได้นะครับหลักการของมันคือตัวเนี้ยมันจะหนีบกับตัวแบนๆของสลักตัวนี้เห็นไหมตัวเดือยของมอเตอร์นะครับจะมีสลักแบนๆอยู่ตรงนี้นะครับไอ้น็อตตัวเนี้ยจะต้องหนีบนะครับในการใส่นะแต่ว่านี่เราเอาออกมาก่อนเอาออกมาปั๊บ วิธีการต่อไปก็คือหมุนน็อตออกนะครับ คลายมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับถ้าเราหงายขึ้นมันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะไปทางซ้ายนะครับแต่ถ้าคว่ำมันจะหมุนไปทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นเอาขึ้นหมุนไปทางซ้ายนะคมมีดก็ต้องหมุนไปทางซ้ายนะครับขั้นตอนต่อไปก็ใช้คัตเตอร์นะครับใบมีดคัตเตอร์ที่เราแถมไปให้นะครับมันหมุนทวนเข็มใช่ไหมหมุนทวนเข็มก็ต้องมาอย่างนี้นะครับโอเค อย่าลืมนะครับต้องใช้ที่ไม่มีบั้งนะถ้ามีบั้งอันตรายนะครับผมแนะนำนี่วิธีการก็ง่ายๆมากใส่เข้าไปเลยมาบก็ให้ทำรูให้ตรงกันนะครับ นะ มาบก็ให้นะครับ ทำรูให้ตรงกันนะครับให้เรียบร้อยนะครับเอาเดือยเสียบเข้าไปนะครับ เดือยเสียบเข้าไป แล้วก็ใช้ แหวนรองเข้าไป1ชั้นนะครับแหวนสปริงรองเข้าไปอีก1ชั้นนะครับแล้วก็หัวน็อตใส่เลยนะครับถ้าจะให้ง่ายจริงๆนะครับ สามารถยึดตัวด้านล่างให้มันแน่นได้เนี่ยอันนี้จะดีมากนะครับนี่จะดีมากๆนะ ยึดไว้นะครับแล้วก็หมุน น็อตเบอร์10หัวน็อตเบอร์10ประแจเบอร์10หมุนเข้าไปนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ แน่นคือสุดเกลียวของเขานะครับแน่นคือสุดเกลียวของเขา นี่ไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วนั่นก็เพราะว่าเห็นไหมครับแน่นคือมันจะต้องติดแน่นเลยนะเห็นไหมแนบสนิททุกชิ้นส่วนของเขานะครับแหวนรองแหวนสปริงแล้วก็หัวน็อตจะต้องแนบสนิทกันเลยนะครับนี่นะครับเช็คให้ดีนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะเล่นกับของมีคมมันอันตรายนะครับอ่ะ แนะนำถ้าใส่ถุงมือได้จะดีมากถ้าไม่มีถุงมือก็ใช้ผ้าก็ได้อีกสักทีนึงนะ เพื่อความแน่นหนาปุ๊บ นี่นะครับ ล็อกไอ้เกลียวข้างล่างให้ดีหมุนเข้าไปปั๊บนะครับผมแนะนำให้ถ้าหมุนแล้วเกลียวมันอยู่ตรงกลางได้เนี่ยดีมากนะครับเกลียวให้มันอยู่แบบ เนี่ยลักษณะเนี้ย เนี่ยเกลียวให้มันอยู่ตรงกลางได้เนี่ยให้มันอยู่ตรงแท่นเนี่ยมันจะหมุนง่ายนะครับอย่างนี้นะพอเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยสลักเงี้ยเห็นไหมเราจะเห็นง่ายนะครับถ้าใบมีดอยู่แนวเนี้ยมันจะเห็นยากนะ นี่ใส่ไปปั๊บเห็นไหม แล้วเราก็ใช้ตัวนี้หมุนน็อตให้แน่นนะครับปั๊บ ปุ๊บ แค่นี้เลยครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่ใบมีดมอเตอร์ตัดข้าวดีดตัว MISUKO นะครับใช้หลักการเดียวกันนะใช้หลักการเดียวกันกับมอเตอร์ที่เป็นลักษณะนี้นะครับหลักการคือแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่แนะนำให้ตรวจเช็คให้ดีนะครับถอดแบบนี้จะง่ายกว่าการที่เราใส่เข้าไปตรงๆ แบบไม่ถอดขั้วออกมานะมันจะอันนั้นอาจจะแน่นยากกว่าเห็นไหม นี่อันนี้เรียบร้อย สวยงามจัดใบมีดที่ดีนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการใส่ใบมีดเดี๋ยวต่อไปเราไปลอง ต่อขั้วแบตเตอรี่แล้วลองหมุนกันนะครับ วิธีการใส่จานบังหญ้านะครับง่ายๆนะครับเราก็เลือกความยาวให้พอเหมาะกับสิ่งที่เราจะใช้งานนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับหน้างานลูกค้าแต่ละท่านนะครับ จะใช้สั้นใช้ยาวใช้บังใกล้บังไกลนะครับนี่นะครับของเราส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนใหญ่ผมมันจะไม่ใช่มืออาชีพนะก็จะประมาณหนึ่งนะครับแล้วเราก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับ น็อต เกียร์ปล่อยที่เขาให้มานะครับ สลักทุกอย่างให้มาครบอุปกรณ์มีให้ครบพร้อมใช้งานจริงๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหม ค่อยๆหมุนเข้าไปนะฮะ เรียบร้อยเห็นไหมง่ายๆนะครับสำหรับการติดจานบังหญ้านะครับง่ายที่สุดแล้วนะครับนี่ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับเราก็ลองดูวง มันไม่ชนจานบังหญ้าเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่เรียบร้อย ต่อไปเป็นวิธีการต่อขั้วใช้แบตเตอรี่นะครับใช้แบตไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะที่เขาให้มานี่แบบนี้นะครับทั้งแท่นชาร์จแล้วก็มันเป็นตัวส่งไฟให้ในตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับตัวสวิตช์ตัวนี้นะเห็นลูกศรอย่างนี้ไหมลูกศรกับตัวบุ๋มๆแบบนี้มันคือเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตให้ดีนะครับฝั่งนี้คือปิดนะครับปิดเครื่องไปก่อนนะไม่งั้นเสียบปุ๊บแล้วแบตหมุนเลยอันตรายนะครับ ตรงนี้ต้องระวังระดับหนึ่งนะโอเคง่ายๆนะครับขั้วที่เขาให้มาเป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมฮะทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันมีช่องเดียวครับที่ใส่ได้เนี่ยเราก็เสียบไปเลย ปั๊บก็ให้ แน่นนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วมาเปิดสวิตช์กัน เป็นไง เป็นไง โอ้โห แรงใช้ย่อยนะครับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะรอบเขาอยู่ที่ 4,500 รอบตามสเปคที่เขาให้มาจากบริษัทนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมอเตอร์ใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวมอเตอร์ใหญ่ของเขาเนี่ยเขา พิกัดของเขาหรือข้อจำกัดของเขาเลยเนี่ยความแรงของเขาเนี่ยมันขึ้นไปได้ถึง 7,500 รอบนะครับ ตัวนี้ผมก็เดาว่ามันน่าจะสามารถทำงานได้นะดูจากรอบที่เขาทำให้แล้วนะณเวลานี้นะครับเห็นไหม ง่ายๆเลยนะครับวิธีการใช้ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวต่อไปผมทำการประกอบทั้งหมดให้ชมกันนะครับใส่เอาไปนี่ใส่ไปแล้วก็นี่มีกระเป๋าให้สะพายยังไงแบบไหนลักษณะผ้ามันจะออกมาประมาณไหนเดี๋ยวทำให้ชมนะครับอ่ะตามมานะง่ายๆง่ายๆนะครับ อันดับแรกต้องปิดสวิตช์ให้ดีก่อนนะครับผมแนะนำให้ถอดแบตให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าบางทีมันเกิด spark อย่างเงี้ยมันหมุนเลยเนี่ยอันตรายนะอ่ะมา กระเป๋าที่เขาให้นะครับให้มาแบบนี้เรียบร้อยโอ้โหดีนะดีนะดีนะเก๋ๆนะครับ ใส่แบตเข้าไปเลยนะครับใส่แบตแนวนี้ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะผมบอกแบบนี้นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเป็นสไตล์การใช้งานนะเป็นสไตล์การใช้งานนะครับ นี่สายตรงนี้ก็ล็อกได้นะครับ เราก็ล็อกกันไปนะครับ ปึ๊บ เจ้าตัวตัดข้าวดีดตัวนี้นะครับเห็นไหมเขาจะมีบ่าล็อกสายสะพายตัวนี้ให้ด้วยนะนี่เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับช่วยก็ช่วยเรานะนี่เห็นไหม คล้องได้ คล้องไปใช้งานนะครับ นี่ มันก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งครับในเวลาที่เราล้านะครับจากการทำงานนะครับไม่ต้องแบกอยู่ตลอดเวลานะครับ ดีมากๆนะดีมากๆตัวนี้นะนี่มีให้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาในการประกอบความเรียบร้อยของมัน สักครู่นะครับอ่ะนี่นะครับเมื่อแบตเตอรี่อยู่ในกระเป๋ามันจะอยู่ในลักษณะนี้นะ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาขั้วแบตนี่เสียบปลั๊กเข้าไปนี่ ปั๊บเข้าให้นะครับ เรียบร้อยนี่แค่นี้ก็พร้อมใช้งานนะครับสายไฟมันก็จะออกอยู่ประมาณนี้นะครับ เราลองปรับได้นะครับให้เข้ากับหน้างานนะคือมันไม่มีถูกไม่ผิดอ่ะมันทำกันได้หลายแบบหลายรูปแบบนะครับ เกษตรกรเนี่ยเขาใช้กันแบบว่า หลายรูปแบบมากๆนะครับนี่แค่นี้เราก็ได้เป้ในการสะพายแล้วนะ ไปเดี๋ยวต่อไป มาตรงนี้ นะครับ คล้องไปเลย ฟึบ แบบนี้ นะครับ แล้วตัวมันนี่ก็ไปเกี่ยวกับตัวนี้ เห็นไหม นี่เรียบร้อยนะครับถ้าอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับแต่ผมแนะนำให้เราใส่เป้ก่อนนะ เป้ก็จะเป็นการคาดทับอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยเห็นไหม นี่เลยนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับตัวสวิตช์เราก็สามารถเอามาเปิดได้ แบบนี้นี่ เปิดใช้งานได้เลย เห็นไหม ตัวมอเตอร์ตัวหัวนั่นน่ะมันสามารถปรับได้นะครับปรับมุมองศาล็อกให้แน่นได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมยืดให้ดูนะวิธีการพอยืดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ เราก็ยืดไปได้บิดมาก่อนบิดให้ตรงกลางแล้วยืดไปสังเกตนะครับถ้ายืดเนี่ยสายมันจะสั้นลงนะครับสายไฟตรงนี้มันจะสั้นลงเพราะว่ามันจะไปกับขั้วมันแบบนี้เห็นไหมครับนี่นะครับ ยืดตัดนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่นปั๊บนี่ แค่นี้เลยเวลาตัดก็จะได้หน้าประมาณนี้นะครับ2.50 เมตรไปปืด ปืดเห็นไหมฮะนี่ ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าจะเอาไปตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้ตัดอะไรที่มันอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้นะครับแต่ว่า ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าตัวเครื่องแบบของตัวเครื่องมันเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ตัดกิ่งพวกนี้นะแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่าการใช้งานที่นอกเหนือประเภทของมันเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นนะเห็นไหม นี่เลยนะครับเรียบร้อยแอบตัดสักอันนึงนะขอแอบตัดต้นสักอันนึงนะ เดี๋ยวตัดกิ่งให้ดูสักอันนึง นี่ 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 แอบ นี่นะครับเพราะฉะนั้นใครบอกว่าตัดไม่ได้เนี่ยไม่เชื่อแน่นอนนะครับมันตัดได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ แล้ววิธีการหด ทำอย่างไรทิ้งท้ายนิดนึงนะครับเวลาหดเราก็บิดมา บิดล็อกให้มันตรงกลางนะครับแล้วค่อยๆค่อยๆถอดค่อยๆบิดเข้ามาดึงสายมานะครับ เพราะสายเนี่ยมันจะติดนะถ้าเราไม่ดึงสายเลยอ่ะมันจะไม่ได้นะครับสายมันจะอั้นอยู่ด้านในมันจะสายมันจะอยู่ในท่อนี้นะครับก็จะทำให้ดึงเข้าไม่ได้นะครับ แค่นี้ค่อยๆเลื่อนมานะครับ ค่อยๆเลื่อนมาอันนี้ผมทำในกรณีที่คนเดียวทำนะถ้ามีคนช่วยมันก็จะง่ายกว่านี้นะครับ ปั๊บเห็นไหม ค่อยๆดันเข้ามานะเกงกลางสักหน่อยนะครับเกงกลางสักหน่อยที่ผมบอกนะผมไม่ใช่มืออาชีพ นี่ เรียบร้อยแล้วก็บิดล็อกปั๊บ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าเครื่องตัดหญ้าครบชุดของ MISUKO เฮ้ยไม่ใช่เครื่องตัดหญ้าตัวตัดข้าวดีด <laughs> ลองเครื่องตัดหญ้าจนชินนะช่วงนี้นะนี่นะครับ โหมันใช้งานได้แน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้นะครับผมทำราคาไว้ให้เรียบร้อยนะครับอยู่ในชื่อของคลิปนี้ด้านล่างนะครับรวมไปถึงอยู่ในช่องของรายละเอียดสินค้านะครับเข้าไปกดดูได้นะครับมันจะมีตัวเลขเป็นราคาอยู่มีตัว B ขีดๆอยู่นั่นคือตัวราคานะครับราคาที่แจ้งเป็นราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับทำไว้ให้เรียบร้อยหมดทุกชิ้นนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ Line OA นะครับอยู่ทางด้านล่างเลยช่องเพจ Facebook ติดต่อได้ทั้งหมดนะครับทั้ง Line ได้ทั้งหมดอยู่ขึ้นด้านล่างของคลิปนะครับขึ้นไว้คลิกเข้าไปสอบถามเข้ามาได้หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับว่ามีสินค้าไหมแบบไหนยังไงนะครับนี่ ได้ทั้งหมดแบบนี้ทั้งตัวเลยนะฮะ ดีมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการแบบครบชุดนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ แน่นอนนะครับยืนยันหามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับโอเค แอดมินโจอาจจะต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับนี่เดี๋ยว วันนี้ คงต้องไปก่อนแล้วนะครับทำให้ดูเต็มที่เลยนะครับทุกชุดทุกระบบทุกรูปแบบของมันนะครับโอเควันนี้ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วย MISUKO หามาให้แล้วนะครับเยี่ยมจริงๆใครอยากได้ครบชุดจัดไปจัดไปนะครับสวัสดีครับ